สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC ครับ ใครที่มีอาการจอฟ้าวิธีเช็คแบบเบื้องต้น แต่ถ้าเบื้องต้นตามที่ผมกำลังจะบอกไงถ้ามันไม่หายเนี่ยให้มันจบที่ช่างดีกว่า วิธีเช็คเนี่ยคือปิดเครื่องก่อนทำนะครับ เรามาดูที่ตัวแรม ถ้าเรามีแรมสองตัวเนี่ยให้เราถอดออกมาทั้งคู่กันเลยครับเราถอดแรมออกมาอย่างเงี้ยคู่หนึ่งแล้วเราก็หยิบแรมตัวหนึ่งให้เราทำการใส่แรมเข้าไปคืนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองเปิดเล่นดู ถ้าไม่มีอาการก็มาทำความสะอาดแรมตัวนี้ แล้วก็ทำความสะอาดสล็อต คุณก็ถอดแรมตัวนี้วางไว้เหมือนเดิม และเอาตัวนี้ไป test แทน ถ้าสมมุติว่าเอ้ยเราเจอแล้วว่าแรมตัวนี้มันทำให้คอมเราจอฟ้า คุณทำความสะอาดหน้า contact เบื้องต้นก่อน แล้วก็ทำความสะอาดพวกสล็อตอะไรเงี้ยให้เรียบร้อย วิธีทำความสะอาดสล็อตเนี่ยก็เป็นช้างน้อย G-Link อะไรก็ว่าไปมันเป็นน้ำยาทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ฟินตรงเนี้ยที่เป็นทองทองอ่ะใช้ช้างน้อยใช้ G-Link หรือใช้ยางลบถูก็ได้แล้วแต่คุณสะดวก ถ้าเงาแล้วทำความสะอาดช่องแล้วทำความสะอาดแรมแล้วยังฟ้าอยู่นะครับคุณก็ส่งแรมเคมอันนี้คือในกรณีถ้ามันเป็นที่แรมนะแต่ถ้าคุณ test แรมเบื้องต้นสลับช่องไปมา test ทีละตัวแล้วไม่หาย คุณก็ไป test อย่างอื่นอ่ะก็ถอดการ์ดจอ แต่ถ้ามันลึกไปถึงพวก ซี พี ยู อ่ะผมมองว่ามันลึกไปสำหรับ user ทั่วไปละจะต้องถึงมือช่างตามร้านคงร้านคอมที่มีความสามารถมากพอผมใช้คำนี้ฝากไว้ให้คิดชีวิตแจ่มใสที่ BossPC ครับ